สวัสดีค่ะ แฟนเพจทุกคนนะคะ แอมมี่นะคะ จากเพจมิตซูโปรแรงสำนักงานใหญ่นะคะ วันนี้แอมจะพามาดู รถอีโคคาร์นะคะ ตัวน้องของเรานะคะมิตซูบิชิมิราจนะคะ ตอนนี้โปรโมชั่นมิตซูบิชิมิราจนะคะ มีโปรโมชั่นออกรถที่ศูนย์บาทเลยนะคะทุกคน พร้อมชุดแต่งจัดเต็มแบบนี้เลย นี่เลย ตอนนี้คือสีขาวมุกนะคะ ราคารถมิราจของเรานะคะ อยู่ที่ราคา ห้าแสนเก้าพัน บาทนะคะทุกคน ห้าแสนเก้าพัน บาท สีขาวจะเพิ่มมาอีก เจ็ดพัน นะคะ อ่ะ มาดูว่าแอมแต่งอะไรได้บ้างนะคะ ที่ฟรีดาวนี้ก็คือ เราจะมีฟรีชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันแบบนี้เลยนะคะ สเกิร์ตของเรานะคะจะเป็นทรง two-tone นะคะ ดำตัดแดงขาวนะคะ เป็นดำขาวนะคะ ขอบแดงเนาะ สเกิร์ตรอบคันสี่ชิ้นเลยนะคะ แล้วก็มีด้านข้างก็จะเป็นขาวดำแดงเช่นกันนะคะ อ่า ส่วนด้านท้ายนะคะ ก็จะเป็นขาวดำแดงเหมือนกันนะคะ จะเป็นปลายท่อสี่เหลี่ยมนะคะ ทั้งสองฝั่งแบบนี้เลยนะคะ ชุดแต่งแบบนี้ เป็นสเกิร์ตสี่ชิ้นนะคะ ฟรีดาวออกรถได้จริงค่ะ แต่งให้ตามนี้เลย แล้วก็ฟังก์ชันที่มีแอมติดตั้งเพิ่มให้ลูกค้าก็จะเป็นล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กขอบ สิบห้า นะคะ ปกติแล้วรถมิราจคันนี้จะเป็นล้อกระทะขอบ สิบสี่ นิ้วนะคะทุกคน แม็กตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกลายได้นะคะ ทั้งดิสทั้งน็อตพวกนี้เราก็แถมให้นะคะ เลือกสีตามใจชอบได้เลย ถัดมาตรงนี้คือคิ้วกันสาดประตูนะคะ อันนี้แอมก็แถมให้ลูกค้าเช่นกัน เบ้ากันรอยนะคะ ก็ให้ลูกค้านะคะ ทั้งตัวนี้เลยสี่ชิ้นนะคะ แบบนี้แบบเลยแบบนี้เลยนะคะ แต่งเต็มจัดเต็มให้นะคะ ลูกค้า เพียงแค่คุณมาจองกับแอม แล้วก็ติดฟิล์มให้ลูกค้านะคะ ลูกค้าเลือกฟิล์มไม่หนาไม่เข้มมากนะคะ สี่สิบหกสิบ รอบคันนะคะ ด้านหน้า สี่สิบ รอบคัน หกสิบ นะคะ รถมิราจของเราจะเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ รองรับบลูทูธผ่านโทรศัพท์ได้เลย เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ เครื่องยนต์ของเขาจะเป็น หนึ่งจุดสอง ลิตรนะคะ พันสองร้อย นะคะ อีโคคาร์นะคะ ประหยัดน้ำมันนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะคะทุกคน แบบนี้เลย จัดเต็มจัดหนัก ช่วงนี้มีโปรโมชั่นเด็ดๆโดนๆนะคะทุกคน ครอบครัวมิตซูบิชิรับส่วนลดเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น ถ้าเป็นข้าราชการก็รับสิทธิ์ส่วนลดเพิ่มไปอีก หนึ่งหมื่น บาทนะคะทุกคน มาเอารถไปขับนะคะ หน้าฝนแล้วนะคะ กันแดดกันฝนได้ดีมากๆ ประหยัดน้ำมันโคตรๆนะคะ ถ้าสีปกติก็ไม่เพิ่มเงินนะคะ ราคาก็อยู่ที่ ห้าแสนเก้าพัน เลยนะคะ แต่งให้ตามนี้จบตามนี้นะคะ อยากจะบอกว่ารับรถศูนย์บาทนะคะ ส่งงวดอยู่ประมาณ หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง คุ้มมาก ดีกว่าขับมอเตอร์ไซค์เด้ ใครสนใจนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ โทรมาที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง หก เก้า หก เก้า สี่ สอง นะคะ หรือจิ้มลิงก์ที่หน้าเพจแอมได้เลยนะคะ ทักแชททักไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ รับให้คำปรึกษานะคะ การออกรถยังไง ใช้เอกสารอะไรบ้าง อาชีพไหนออกได้บ้าง ทักมาได้เลยนะคะ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า